สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ พบกันเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้มีข่าวแจ้งเตือน ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินถล่ม น้ำล้นตลิ่งและน้ำล้นอ่างเก็บน้ำค่ะ ในห้วงระหว่างวันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ในส่วนของระดับแม่น้ำโขงตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งในระดับวิกฤตอยู่ประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ได้เปิดเผยว่าข้อมูลจากทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะคะติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ฝนตกหนักบางพื้นที่ ทั้งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางและภาคใต้ รวมถึงจังหวัดนครพนมของเราด้วยนะคะ ในห้วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนค่ะ ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม การเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ การเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน และระดับน้ำล้นตลิ่ง ตลอดจนน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณสายหลักและแม่น้ำสาขาในพื้นที่ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ กล่าวว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนม ขอให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอ ท้องถิ่น ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เตรียมความพร้อม รับสถานการณ์แล้วก็ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ ข่าวสารจากทางราชการ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินถล่ม การเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็ก การเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำที่ล้นตลิ่งรวมถึงน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ รวมทั้งการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพี่น้องเกษตรกรควรป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะได้รับความเสียหายค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะได้มีการเตรียมพร้อมกำลังพลและก็เครื่องมือเครื่องจักรกลที่ใช้ในงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยบูรณาการร่วมกับส่วนราชการ หน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือภาคส่วนอื่นๆในพื้นที่ที่สามารถสนับสนุนการปฏิบัติงาน เพื่อให้พร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ กรณีสิ่งสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะ จนประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถใช้งานได้ อย่างเช่น ต้นไม้ล้มทับ ถนน เสาไฟฟ้าหักโค่น หรือว่าท่อประปาได้รับความเสียหาย ขอให้ประสานหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ เข้าดำเนินการแก้ไขให้สามารถกลับมาใช้งานได้เป็นปกติค่ะ และถ้าหากเกิดสถานการณ์ในพื้นที่นะคะ ให้รายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือให้กับทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมได้รับทราบโดยเร็วทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า แล้วก็รายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือทุกระยะนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการในระดับอำเภอที่จะต้องคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนเองนะคะ ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของสาธารณภัยในด้านต่างๆ ก็สามารถโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะขอความช่วยเหลือได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ หรือโทรสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ค่ะ สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ก็โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับสถานการณ์ในระดับแม่น้ำโขงของจังหวัดนครพนมของเราค่ะ ระดับวิกฤตนะคะ หรือว่าระดับตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะคะ แต่ว่าระดับถนนก็จะสูงขึ้นมาอีกอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เมตร ซึ่งปัจจุบันนะคะในส่วนของแม่น้ำโขงของเราเนี่ยอยู่ที่ เก้า เมตรกว่าๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงในระดับวิกฤตนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำ ถ้าหากว่ามีน้ำเหนือไหลลงมาหรือว่ามีฝนตกลงมาเติม เราก็คงจะต้องเฝ้าดูเป็นรายวันไปนะคะ แต่ว่าทางที่ดีในส่วนของการเตรียมความพร้อม พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าใกล้ริมน้ำก็ขอให้เตรียมความพร้อมในการที่จะอพยพ ถ้าหากว่ามีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากรายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็สบายใจที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ภาวินีเทพคำรามลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ